สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายในรูปแบบจักรราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม คลิปนี้เนี่ยนะจะเป็นคลิปพิเศษเลยสำหรับลัคนาราศีเมษในปี 2569 คุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยนะจะได้แม่นยำมากๆเลยจะเป็นเขาเรียกว่าการวางแผนล่วงหน้าให้กับคุณเมษเลยสำหรับปี 2569 นะคุณเมษไฟติ้งหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะได้เดินมาประชิดประตูหลังบ้านคุณเลยแล้วดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยแหมร้อนพับพับพับเลยร้อนยังไงอาจารย์พับพับมาดูกันเลยนะมาวางแผนไปพร้อมๆกันคุณจะได้รู้ว่าจังหวะดวงดาวที่เดินมาแบบนี้คุณจะเจออะไรจะดีจะเสียจะอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่พิมพ์จะบอกว่าดวงดาวทุกดวงไม่ว่าจะเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวบาปเคราะห์ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเดินเข้ามาจะต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสีย จะไม่มีดาวดวงไหนที่ดีอย่างเดียวจะไม่มีดาวดวงไหนที่เสียอย่างเดียวทุกอย่างฮาฟค่ะมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ในเวลานั้นๆจะเกิดอะไรขึ้นก่อนบางคนเกิดเรื่องที่เสียขึ้นก่อนแล้วดีตามหลังบางคนดีมาก่อนแล้วเสียภายหลังทุกอย่างจะคู่ขนานกันไปแบบนี้ขอให้คุณรู้ไว้ว่าไม่ได้มีอะไรที่จะเกิดมาแล้วดีเลิศอย่างเดียวไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่ามันจะต้องทุกข์ทรมานจนเขาเรียกว่าตรมตรากตมอะไรอย่างนั้นไม่มีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความ balance อยู่ในตัวเองนะ คุณเมษเรามาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่13กุมภาพันธ์เลยค่ะคุณวันที่13กุมภาพันธ์2569ปีม้าไฟด้วยนะ ดาวพระเสาร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศเจ้าเรือนกัมมะวินาศอ๋อกัมมะอย่างเดียวเนี่ยนะฉันก็รู้สึกถึงความแบบเหนื่อยแล้วอะ นี่ยังวินาศอีกเหรอฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยคุณเมษก็รู้สึก เต้นเต้นเต้นนิดนึงพิมพ์จะบอกว่ากัมมะเนี่ยนะการงานการกระทำของเรานี่แหละ กรรมเก่านี่แหละการกระทำของเราจะเก่าจะใหม่อะไรก็แล้วแต่แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำไว้ โดยเฉพาะถ้าพอยเรื่องเมนหลักเลยก็คืองาน เข้าไปอยู่ในเรือนวินาศประชิดตัวเลยเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่อะไหร13 กุมภาพันธ์ 2569 ให้คุณรู้ไว้เลยค่ะว่าการงานของคุณเนี่ยนะประกบหลังเลยอ่ะคุณจะมีงานที่ยุ่งเหยิงมากคุณจะมีงานที่รู้สึกเลยว่าโอ้โหการงานกับฉันเนี่ยตัวติดกันเลยนะ งานมันยุ่งมากเลยตั้งแต่ต้นปีแล้วมันทำให้ฉันรู้สึกไม่ได้มีอิสระเท่าไหร่อันนี้คือบริบทที่จะเกิดขึ้นค่ะไม่ได้หมายความว่าคุณจะเสียงานคุณจะต้องตกงานคุณจะต้องอะไรต่างๆนานาให้แปลเป็นว่าเสาเนี่ยนะเขาไม่อยู่ในเรือนของพระรหัสแล้วพระรหัสเนี่ยเขาไม่อยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยตัวคุณเองจะมีการงานที่ตามติดเลยตามติดเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยตอนนี้ นะไปไหนมาไหนก็มีแต่เรื่องงานกลับมาบ้านแล้วยังต้องคิดเรื่องงานเลยอ่ะหรือคุณเองจะต้องมีการติดต่อเรื่องงานตลอดเวลาเพราะสหัชชะคือการติดต่อ มีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานการงานการงานงานมาเด่นตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์เลยหรือบางคนเนี่ยนะกรรมวินาศโอ้งานเยอะงานหนักมากเลยอ่ะฉันไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยก็รู้สึก ไม่โอเคแล้วอยากจะเปลี่ยนงาน ก็ได้เปลี่ยนเพราะว่ากรรมวินาศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่าลืมนะว่าพระเสาร์พอเขามาอยู่ในเรือนของพระรหัสเนี่ยนะคู่75เนี่ยเขาเป็นคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงบางคนอยากจะเปลี่ยนงานก็ได้เปลี่ยนงานในช่วงปีนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกก็ได้เพราะว่าพระเสาร์อยู่ตำแหน่งเนี้ยถึง2ปีครึ่งเลยนะเขาอยู่ยาวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการหางานไว้ก่อนมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการงานหรือบางคนตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เลยรับราชการอยู่ก็อยากจะขอท่านหัวหน้าเนี่ยย้ายกลับบ้านแล้วคือมีการโยกย้ายงานไปไม่ได้นั่งอยู่ที่เดิมนั่นเองจะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นต้องให้คุณรู้ไว้ว่า ดาวกัมมะมาเข้าวินาศนะมันหมายความแบบนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าฉันจะต้องสูญเสียงานไป สำหรับบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะกัมมะวินาศก็คือตัวคุณเองจะต้องมีอะไรที่ใหม่ขึ้นลูกค้าใหม่เปิดตลาดใหม่หรือทำในรูปแบบใหม่ถ้าคุณยังทำอะไรแบบเดิมๆคุณเองอาจจะพบกับความอะไรที่รู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ คนหายไปไหนหมดนะลูกค้าคนนี้หายไปไหนคนนั้นหายไปไหนหรืออะไรต่างๆนานาคือเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่คุณเองต่างหากล่ะไม่ได้ออกมาสู่โลกกว้าง มันเป็นแบบนั้นเพราะกรรมวินาศวินาศก็คือความกว้างขวางกว้างใหญ่นั่นเองเราจะนั่งแบบเดิมไม่ได้เราจะอยู่แบบเดิมไม่ได้เราจะทำอะไรแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะคุณเพราะวินาศในที่นี้หมายถึงว่าเราจะต้องมี action acting อะไรที่ตามชาวบ้านเขาให้ทันวินาศเนี่ยนะก็คือโลกแห่งออนไลน์ เป็นโลกที่คุณจะต้องมีการติดต่ออะไรกับใครต่อมีใครเยอะแยะไปหมดเป็นชาวต่างชาติก็ได้บางคนขายของนี่ขายให้ชาวต่างประเทศนี่ขายดีมากเลยอ่ะมีการส่งออกมีการนำเข้ามีการทำอะไรที่เปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอันเนี้ยคือกรรมวินาศ แล้ววินาศเนี่ยก็มาอยู่ในเรือนศาสตร์ชะด้วยก็มีการติดต่อที่มากมายเหลือเกินค่ะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่31พฤษภาคม 2569 ค่ะ ดาวพฤหัสบดีเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ พอวินาศเดินเข้าพันธุเนี่ยนะ โฟกัสเราเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เป็นเรื่องงานแล้วนะ ช่วง 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะ จะเป็นในเรื่องอะไรที่อยู่อาศัยพอเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุให้เกียรติเจ้าของบ้านหน่อย พันธุคือเรื่องที่อยู่อาศัย บางคนมีเรื่องที่เกี่ยวกับรถ มีเรื่องที่เกี่ยวกับบ้าน มีเรื่องที่เกี่ยวกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์นี่แหละของคุณนี่แหละที่ครอบครองอยู่ในเวลานี้เนี่ย บางคนเนี่ยอยากจะขายออกไป บางคนอยากจะซื้อเข้ามา บางคนอยากจะปิดจบ หรืออยากจะทำอะไรที่ใหม่ๆขึ้น ไม่อยากจะอยู่แบบเดิมแล้วนะเนี่ย ฉันอยากจะสร้างบ้านต่อเติมลานจอดรถทำหลังคา เนี่ยบ้านฉันต้องอยากจะตกแต่งใหม่เปลี่ยนบรรยากาศอะไรเอาทำเลยค่ะเพราะว่าทำแล้วเนี่ยจะส่งเสริมมาเพิ่มในเรื่องอะไร คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยใช่ไหมสุภะก็มาพันธุด้วยไม่หนำซ้ำวินาศก็ยังมาอยู่พันธุอีกก็ทำให้คุณรู้สึกว่าพอฉันได้ทำบ้านได้สร้างบ้าน ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่ใจฉันอยากทำเนี่ยนะมันจะทำให้ฉันเนี่ยมีโชคดีเกิดขึ้นในหลายๆอย่างเลยหนึ่งในนั้นน่ะก็เป็นในเรื่องการงานด้วยนะเพราะฉันทำบ้านแล้วรู้สึกว่าการงานฉันน่ะก็ยุ่งน้อยลงอะสิเพราะว่าฉันก็มายุ่งกับเรื่องบ้านนี่แหละ หรือบางคนเนี่ยนะอยากจะขายบ้านอยากจะขายที่ดินอยากจะทำอะไรช่วงนี้ติดต่อเลยคุณติดต่อไปในเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรคนที่เชี่ยวชาญเพราะว่าสุภะเนี่ยนะก็คือเชี่ยวชาญเฉพาะทาง บางคนเป็นการตลาดบางคนเป็นนายหน้าบางคนเป็นเขาเรียกว่าบริษัทที่รับซื้อโดยเฉพาะเลยในช่วงเวลานี้หลัง31พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องที่คุณคิดไว้เลยค่ะคุณพยายามทำในช่วงจังหวะที่ถูกเวลานะแล้วคุณจะได้รับข่าวดีในช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณทำช่วงที่ผิดเวลาเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องพยายามรอไปก่อนแล้วพอถึงในช่วงที่ถูกเวลาเนี่ยเขาก็จะมาแบบให้คุณประโยชน์เต็มร้อยอย่างช่วงเวลาเนี้ยคือช่วงเวลาเดือนพฤษภาคมเนี่ย31พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยนะทำให้คุณรู้เลยว่าฉันเองอ่ะจะมีเรื่องการขายบ้านเนี่ยช่วงนี้ฉันเปิดการขายเนี่ยโอ๊ยเปิดได้2เดือนฉันขายได้แล้ว ก่อนหน้านี้ฉันเปิดมาตั้งแต่ปี67แล้วนะก็มีคนติดต่อมาตลอดแต่ปิดการขายไม่ลง มันจะเป็นอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะพันธุที่อยู่อาศัยที่บ้านเรื่องรถด้วยบางคนอยากจะขายรถอยากจะซื้อรถอยากจะดาวน์รถอยากจะทำอะไรช่วงเวลานี้คุณจะได้สิ่งดี เหมือนคุณซื้อของได้ไม่แพงแล้วได้ของดีด้วยไม่มีปัญหาด้วยพอซื้อมาแล้วเนี่ยตอบโจทย์ใช้ประโยชน์ได้เต็มร้อยเลยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่ 20 ตุลาคมเลยคุณดาวพฤหัสบดีเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะโอ้โห แล้วนี่นะคะมาอยู่ในเรือนของอาทิตย์เนี่ยนะเขาเป็นคู่มิตรกันด้วยสังเกตไหมว่าตอนนี้เนี่ยนะสุภปุตะเนี่ยนะเข้ามาเป็นคู่มิตรใหญ่เลยทำให้คุณต้องรู้เลยว่าช่วงหลังวันที่ 20 ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะพฤหัสบดีเนี่ยให้คุณประโยชน์กับตัวคุณ 100% เลยคุณลัคนาราศีเมษรู้ไว้เลยว่าช่วงปลายปีเนี่ยนะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มเบาลงอะทุกอย่างมันดูซอฟต์ลงฉันมีข่าวดีเกิดขึ้นมีโชคลาภด้วยอ่ะมีบางสิ่งบางอย่างที่มากระตุ้นทำให้ตัวฉันเองมีความโชคดีช่วงนี้ผู้ใหญ่ก็ใจดีกับฉันนะลูกค้าก็ใจดีมีหนำซ้ำมีผู้สนับสนุนอีกแล้วสุภะปุตะเนี่ยคุณเองก็จะได้มีในเรื่องของคุณภาพชีวิตในรูปแบบใหม่ที่ก้าวไปข้างหน้าด้วยดูสิช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเวลาทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จไปหมดช่วงปลายปีถือว่าดีกว่าช่วงต้นปีค่ะคุณเมย์ช่วงต้นปีอาจจะมีอะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยหน่อยนะต้องพยายามมากหน่อยต้องนู่นนี่นั่นแต่พอช่วงปลายปีมันเบาลงคุณรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นคุณรู้สึกว่าเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะฉันน่ะได้รับผลประโยชน์ได้รับผลพลอยได้คนนู้นคนนี้คนนั้นก็ดีกับฉันไปหมดเลยเวลาขอความช่วยเหลือใครในช่วงปลายปีมักจะประสบความสำเร็จนะอันนี้เป็นไทม์ไลน์ของปี69เลยนะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่ 22 พฤศจิกายนเลยค่ะคุณดาวพระราหูเดินเข้ามาอยู่ในเรือนกรรมะการงานแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยพระราหูดวงนี้เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะกรรมะตอบโจทย์นี่สนับสนุนไปเพิ่มเลยว่าช่วงปลายปีทำอะไรก็มีเฮ ทำอะไรก็ดูดีทำอะไรก็ว้าวเลยอ่ะคุณเมธเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะเลยนะพิมพ์สรุปแบบนี้เลยปี 2569 เนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึง 31 พฤษภาคุณเองอาจจะรู้สึกว่าช่วง 5 เดือนนี้เต็มๆเลยนะคุณอาจจะรู้สึกถึงความต้องพยายามเยอะต้องปรับเปลี่ยนอะไรแยะ ต้องทำอะไรคิดแล้วคิดอีกคิดวนคิดเวียนหรือจะคุยอะไรกับใครก็ดูเหมือนว่าอาจจะต้องมีครั้งที่1ครั้งที่2คุยในครั้งแรกไม่จบช่วง5เดือนแรกของปีเนี่ยอาจจะดูเหมือนติดขัดนิดนึงแต่พอตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยคุณรู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันดูดีขึ้นดูง่ายขึ้นดูซอฟต์ขึ้นเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังมีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมดลุยให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเก็บแรงเอาไว้สู้กันในช่วงครึ่งปีหลังคุณจะได้รับผลตอบรับผลประโยชน์ที่ดีเยี่ยมมากๆโดยเฉพาะเรื่องการเงินการงานแล้วใครที่หวังในเรื่องชื่อเสียงเงินทองเนี่ยนะคุณคาดหวังได้เลยช่วงครึ่งปีหลังเป็นครึ่งปีที่มีความสำเร็จสำหรับคุณเป็นอย่างมาก อันนี้คือไทม์ไลน์คร่าวๆของปี 2569 สำหรับใครที่มีหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยนะพิมก็จะไม่พูดเยอะเพราะว่าในหนังสือเนี่ยจะบอกไว้ทุกเดือนเลยว่าเนี่ยเดือนนี้ดาวย้ายนะเจออะไรกับตัวคุณบ้างมีดาวเล็กดาวน้อยดาวศุกร์ดาวพุธดาวอะไรแล้วตัวคุณเป็นยังไงจะเจออะไรเนี่ยหนังสือเล่มนี้จะสามารถบอกได้เลยหนังสือเข็มทิศดวงชะตาขอนำเสนอเลยค่ะทำมาแล้ว6ปีด้วยกันปีนี้เป็นปีที่7เลยนะในราคา 1,050 บาทแถมเรายังได้คุยได้ดูดวงกันก่อนด้วยจริงๆแล้วเนี่ยนะพิมต้องบอกว่าการที่เราตั้งไทม์ไลน์หรือตั้งแผนให้กับตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งดีทุกคนต้องมีไว้เพราะอะไรแต่ละปีเราอายุมากขึ้นทุกปี เราจะไม่ให้แต่ละปีมันสูญเปล่าเนี่ยเราต้องตั้งแล้วว่าปีนี้ฉันอยากได้อะไรเป็นของขวัญปีนี้ฉันจะทำอะไรเพิ่มฉันจะพัฒนายังไงคือคุณคิดดูนะว่าชีวิตคุณถ้ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นเนี่ยมันจะยิ่งตอบโจทย์แล้วทำให้คุณมีความพยายามที่จะซื้อของขวัญให้กับตัวเองขึ้นทุกๆปีค่ะอันนี้คือหนึ่งในไทม์ไลน์สั้นๆที่พิมพ์เอามาบอกกล่าวกันนะแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณเมษเป็นอย่างมากเลยนะคะฝากติดตามกดไลค์กันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ